สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านครับวันนี้ผมจะพาทุกท่านนะครับไปทำการถอดแยกชิ้นชุดชามสไลด์นะครับถอดแยกชิ้นชุดคลัตช์ของรถ automatic นะครับทุกรุ่นทุกค่ายก็จะมีวิธีการแนวทางการถอดเหมือนกันเลยนะครับวันนี้นะครับรถต้นแบบเป็นของ Yamaha Mio 115i นะครับ Mio หัวฉีดนั่นเองนะครับ ซึ่งนะครับรถคันนี้นะครับผมก็ได้ทำการรื้อถอดนะครับผ่าเครื่องเพื่อที่จะเปลี่ยนแขนเพลาข้อเหวี่ยงนะครับเพราะว่าแขนเพลาข้อเหวี่ยงรูดนะครับพอมาถึงขั้นตอนการประกอบนะครับเราก็ต้องทำการตรวจเช็คว่าชามสไลด์ของเรายังทำงานปกติดีไหมแล้วก็จะเป็นการทำความสะอาดนะครับล้างจาระบีเก่าแล้วก็อัดจาระบีเข้าไปใหม่นะครับทุกท่านอ้าวนะครับที่เห็นอยู่ตอนนี้นะครับเป็นประแกที่ผมสร้างขึ้นมาใช้ในการถอดชามคลัตช์หรือว่าน็อตคลัตช์ของมีโอตัวเก่านะครับซึ่งไม่สามารถนำมาถอดของมีโอหัวฉีดได้นะครับดูเหมือนว่าน็อตจะโตกว่าประมาณ2มิลลิเมตรดังนั้น เราจะต้องหาวิธีการถอดนะครับวิธีการที่เราจะถอดเนี่ยนะครับว่ามันมีหลากหลายวิธีแต่นะครับผมก็ต้องบอกไว้ก่อนนะว่า ไอ้น็อตตัวนี้นะครับไม่ใช่น็อตที่แน่นหนาอะไรมากมายนะครับทุกท่านมันไม่ได้แน่นนะเราเอาคีมล็อกคลายก็ได้ใครมีปากแกเลื่อนก็ปากแกเลื่อนคลายก็ได้ใครมีปากแกคอม้านะครับจะตีกระแทกออกแบบนี้ก็ได้ จุดประเด็นสำคัญมันอยู่ตรงที่ว่าเราจะล็อกชุดก้อนคลัตช์ยังไงไม่ให้ชุดก้อนคลัตช์หมุนตามแค่นั้นเองนะครับทุกท่านที่เหลือนะครับก็ทำการถอดง่ายๆเลยนะครับใครอยากจะใช้สกัดตีก็ได้นะตีทีเดียวหมุนติ้วออกเลยนะครับทุกท่านนะมันไม่ได้แน่นนะครับทุกท่านนะ แต่เนื่องด้วยเราเป็นอู่ซ่อมนะครับจะไปเอาสกัดตีมันก็น่าเกลียดอยู่นะเดี๋ยวเขาหาว่าไอ้ช่างยังไงไม่มีเครื่องไม้เครื่องมือ <laughs> นะครับทุกท่านนะครับเมื่อเราทำการถอดคลายน็อตออกมาแล้วนะครับ มีจุดข้อสังเกตอยู่อย่างหนึ่งนะครับที่อยากจะบอกเพื่อนๆทุกท่านนะเวลาที่เราทำการคลายน็อตออกมานี้นะครับ น็อตเนี่ยนะครับ ให้เอาด้านนูนลงให้เอาด้านเรียบขึ้นเด้อนะครับเอาด้านนูนลงเอาด้านเรียบขึ้นเด้อจ้าเด้อนะครับที่เหลือก็ยกออกมาก็จะเป็นก้อนคลัตช์แบบนี้นะครับก้อนคลัตช์ใหญ่โตมโหฬารมากๆเลยนะครับทุกท่านหนักเป็นหนักพี่น้องแล้วก็สปริงนะครับสปริงไม่มีด้านถี่ไม่มีด้านห่างนะ ที่เราเห็นอยู่ตอนนี้นะครับก็คือชุดชามสไลด์หรือว่าล้อปรับความเร็วหลังของรถ automatic นะทุกรุ่นทุกค่ายเหมือนกันเลยนะครับอาจจะแตกต่างกันชิ้นส่วนภายในนิดนึงนะครับ ตอนนี้นะครับถ้าหากว่าเราจะทำการแยกชิ้นชามสไลด์เราก็ต้องถอดปลอกนี่แป้นรองสปริงตัวที่ผมชี้อยู่ตอนนี้นะครับเราต้องถอดออกให้ได้ก่อนนะถ้ารถปกตินะครับเราก็บิดออกได้เลยนะครับแต่ถ้ารถไม่ปกติชามสไลด์มันสึกอาจจะต้องทำการผ่าทิ้งเลยนะครับทุกท่านนะเดี๋ยวผมบิดออกให้ดูนะถ้ารถปกติมันจะออกง่ายๆแบบนี้เลยไม่ต้องไปงัดนะครับนี่บิดแล้วก็ดึงออกนะครับทุกท่านนี่แป้นรองสปริงดึงออกมาง่ายๆแบบนี้โลดเด้อ นะทีนี้ นะครับเมื่อเราเอาแป้นสปริงออกมาแล้วนะครับข้างในนะครับนี่ข้างในตรงร่องสไลด์เห็นไหมเนี่ยร่องสไลด์เนี่ยร่องที่เขาสไลด์โค้งๆไว้เนี่ย โค้งหักศอกนี่แหละครับพี่น้องนี่เห็นป่ะนะครับอยู่ข้างในนี่โค้งหักศอกงอเป็นตะย่าน <laughs> นะครับทีนี้นะครับตรงนี้จะมีสลักอยู่3ตัวนะครับมันมี3ร่องมันก็ต้องมีสลักนำศูนย์สลักบังคับทิศทางอยู่3ตัวนะครับถ้าใครจะบิดบิดเบี้ยวเบี้ยวบิดไปบิดมาเนี่ยมันก็หลุดออกเช่นเดียวกันนะครับนี่เราเอาคีมคีบออกเลยง่ายกว่าเยอะนะครับจะมีสลักอยู่3ตัว3ตัวครับพี่น้อง3ตัว3ตัวตรงๆนี่แหละนี่3ตัวดึงขึ้นมาตรงๆพี่น้อง <laughs> นะครับ3ตัวตรงเลยนะครับนี่ดึงขึ้นมาแบบนี้โลด นะครับพอเราดึงออกมาแล้วนะครับเราก็แยกชิ้นชามสไลด์ออกได้ง่ายๆแบบนี้โลดนะครับบ่มีหยังหลายครับพี่น้องข้างในมีอยู่แค่นี้นะครับล้อปรับความเร็วหลังตัวนอกแล้วก็ตัวในนะครับทุกท่านนะตรงนี้นะครับจะมีซีลหัวท้ายนะครับจะมีซีลหัวท้ายแล้วเราก็จะทำการเช็ดเอาจาระบีออกนะครับฝั่งแป้นสปริงนะครับแป้นรองสปริงที่เราถอดเมื่อกี้มีโอริง2ตัวเด้อนะครับนี่ฝั่งนี้มีโอริง2ตัวฝั่งด้านหลังเนี่ยนะครับ นะครับทีนี้เราก็ไปทำความสะอาดมานะครับแล้วเราก็จะมาทำการประกอบนะครับทุกท่านนะครับก่อนที่เราจะทำการประกอบผมก็จะมีคำแนะนำให้กับเพื่อนๆทุกท่านนะครับ เวลาที่เราไปทำการล้างมาแล้วให้สังเกตร่องสไลด์ดีๆทั้ง3ร่องเนี่ย นะครับ3ร่อง3ร่องนี่พี่น้องนะครับโค้งเป็นตะย่านงอเป็นตะย่านนี่แหละครับพี่น้องดูนี่ก็คือร่องสไลด์ที่ปกตินะครับมันจะโค้งสวยงามแบบนี้แต่ถ้ามันแหว่งมันเว้าไปอันนั้นก็คือต้องได้ทำการเปลี่ยนถ่ายแล้วล่ะเพราะว่าถ้าหากว่าเราใช้งานไปนะครับเวลามันสไลด์ออกมามันจะไปติดตรงที่มันแหว่งมันเว้านั่นแหละนะครับจะทำให้ สายพานมันตึงขึ้นตึงขึ้นและก็ขาดในที่สุดนั่นเองนะครับสายพานขาดเกิดจากตรงนี้นะครับทุกท่านนะ ทีนี้นะครับไอชามสไลด์ที่ทุกท่านได้เห็นเนี่ยนะครับตัวในดูแล้วไม่มีร่องรอยของความสึกหรอแต่ว่า รุ่นใหม่ๆออกมาเขาเจาะมา4รูเนาะรุ่นเก่ามีแค่3รูนะ ตรงนี้นะครับจะมีลูกปืนอยู่ข้างใน2ชุด2ตลับนะครับทุกท่าน ลูกปืน2ตลับตรงนี้นะครับถ้าเป็นของ Honda เข็นแล้วหอนนะครับจะเกิดจากลูกปืนตรงนี้แหละนะครับเข็นแล้วหอนนะ ให้เราทำการอัดจาระบีด้วยก็แล้วกันนะครับทุกท่านถ้าหากว่าใครจะเปลี่ยนถ่ายนะครับตับนอกตีออกมาเลย ตลับนอกตีออกมาได้เลยตลับในต้องปลดกิ๊บล็อกก่อนนะครับถึงจะตีออกมาได้นะครับทุกท่าน นะครับทีนี้ก็เอาจาระบีใส่นะเอาลืมข้าวพี่น้องล่วงเข้าไปเอามือออกได้ว่าล่ะนะ <laughs> เอามือออกว่าได้ตัดนิ้วเด้น่ะนะ พี่น้องอย่าพลาดเด้อนี่เห็นว่าผมพลาดแล้วพี่น้องนะครับไม่น่าเอามือล้วงเลยถ้าล้วงเข้าไปเอามือออกไม่ได้เนี่ยโอ้งานเข้าเลยเนี่ย นะ นะครับเมื่อเราทำการอัดจาระบีเข้าไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับทีนี้เราก็จะมาเริ่มทำการอัดจาระบีชามตัวนอกบ้างละ จาระบีใส่ชามตัวนอกนี่เพื่อนๆจะสังเกตเห็นได้ว่านะครับ ตรงกลางมันจะมีร่องอยู่นะครับ เห็นไหมมันจะมีร่องตรงกลางอยู่นะครับเราก็เอาจาระบีใส่ต้วยเข้าไปโลดนะครับต้วยจาระบีไปท่าโลดครับพี่น้องนะครับทาง่ายๆเลยนะครับ นั่นแหละนะครับ มันจะมีร่องสำหรับจะใส่จาระบีอยู่นะครับ เราก็เอาจาระบีต้วยไปใส่ก็แล้วกันแบบนี้ต้วยจาระบีเอาแล้วก็ต้วยจาระบีมาแล้วก็เอาจาระบีมาต้วยใส่ชามสไลด์แบบนี้แหละนะครับต้วยใส่โลดพี่น้อง <laughs> นะครับเมื่อเราเอาจาระบีมาใส่แล้วนะครับ ข้างในทีนี้เราก็จับมาสวมกันลงแบบนี้ สวมปุ๊บปั๊บนะครับ เมื่อเราสวมเข้าไปแล้วนะครับ เราก็หมุนหารูสิครับ รูสลักอยู่ตรงไหนเอ่ยอยู่ม่องไหนเอ่ยนะครับ แล้วเราก็เอาสลักมายัดลงไปแค่นั้นเองนะครับ นั่นเห็นไหมรูสลักนะครับ ทีนี้เราก็ใส่สลักลงไปง่าย ๆเลยนะครับ ถ้าเป็นของ Honda สลักตัวนี้จะมีบูทด้วยนะ ต้องดูดีๆนะครับ Yamaha ไม่มีบูทนะจ๊ะ เมื่อเราใส่สลักเข้าไปครบทั้ง3ร่อง3รูแล้วนะครับ ทีนี้ นะครับ เราก็จะเป็นการอัดจาระบีลงไปในร่องสไลด์นี่แหละนะครับ ทุกท่านนะในส่วนของจาระบีที่เราใส่นะครับ ในส่วนของจาระบีที่เราจะใส่เนี่ย ถ้าเป็น คู่มือนะครับ คู่มือผู้ผลิตเนี่ยเขาจะแนะนำให้ใช้จาระบีสบู่ลิเธียม แต่ในมุมมองของผมผมมองว่าจาระบีสบู่ลิเธียม มันค่าความร้อนมันน้อยนะครับ มันทนความร้อนได้น้อยกว่านะครับ ดังนั้นเราสามารถหาจาระบีที่มีค่าความร้อนสูงๆทนความร้อนสูงๆมาใส่ทดแทนได้นะครับ ทุกท่านอาจจะเป็นจาระบี สบู่ลิเธียมคอมเพล็กซ์นะครับ อะไรอะไรไอเขาเรียกว่าอะไรล่ะ คอมเพล็กซ์อะไรดีนัมอะไรเนี่ยนะครับ ที่มันเป็นจาระบีดำเนี่ยก็สามารถใช้ได้เช่นเดียวกันนะครับ ทุกท่านจาระบีดำอัดเผาล้อรถยนต์เนี่ยนะครับ ส่วนผมจะใช้เป็นจาระบีเนื้อสีทองนะครับ ซึ่งทนความร้อนได้เยอะกว่าจาระบีสบู่ลิเธียมนะครับ หลังจากที่เราอัดเข้าไปนะครับ ใส่แป้นสปริงเข้าไป นะครับ ทีนี้ก็ให้ทุกท่านทำความสะอาดออกดีๆนะครับ ถ้าหากว่าทำความสะอาดไม่ดีนะครับจาระบีพวกนี้จะสลัดไปหาสายพานจะสลัดไปหาชุดคลัตช์ทำให้เกิดอาการคลัตช์ลื่นได้เช่นเดียวกันนะครับ ทุกท่านทีนี้ก็มาถึงขั้นตอนการประกอบก็นะครับทำย้อนขั้นตอนการถอดก็แล้วกันนะครับ ทุกท่านนะใส่สปริงเข้าไปนะครับ ใส่ชุดคลัตช์มันก็จะมี mark มีตำแหน่งของมัน ถ้าใส่ไม่ตรง mark มันก็ใส่ไม่ลงนะครับและที่สำคัญนะครับน็อตตัวที่ผมบอกไว้ก็คือให้เอาด้านนูนลงนะครับ นี่น็อตตัวใหญ่เนี่ยนะครับ เอาด้านนูนลงเด้อนะครับ แล้วก็ขันให้แน่นก็แล้วกันนะครับ ทุกท่านใครมีน้ำยาล็อกเกลียวใครมี กาวร้อนก็หยอดเข้าไปกันคายก็แล้วกันนะครับ ไม่ต้องไปขันแน่นถ้าขันแน่นปั๊บ แน่นอนเลยเกลียวหวานนะครับเกลียวมันจะหวานเกลียวมันจะรูดเกลียวมันจะเสียลองมาแล้วเจอมาแล้วบอกทุกท่านได้เต็มปากเลยนะตรงนี้ทีนี้นะครับมีเพื่อนๆหลายๆท่านสงสัยอย่างหนึ่งว่าชามสไลด์มันเงาเนี่ย นะครับ มันเสียดสีกันกับสายพานมันเงาเนี่ยมันจะทำให้สายพานลื่นไหมคำตอบก็คือไม่ลื่นนะครับถ้ามันจะลื่นมันลื่นถ้ามันจะลื่นมันขึ้นอยู่กับตัวสปริงนะครับสปริงตัวใหญ่นั่นแหละนะครับเป็นตัวบีบให้สายพาน ฟิตมากฟิตน้อยแค่ไหนถ้าสปริงล้าก็มีโอกาสที่จะลื่นได้เช่นเดียวกันนะครับทุกท่านนะครับหลังจากประกอบเสร็จก็บีบดูแบบนี้นะครับถ้ามันเด้งดึบเด้งดึบก็ ลื่นมือก็ถือว่าจบส่งงานได้นะครับพร้อมที่จะทำการประกอบนะครับทุกท่าน นะครับในคลิปนี้นะครับก็เอามาเล่าสู่เพื่อนๆฟังเพียงเท่านี้ นะครับควรที่จะถอดล้างทุกๆ1ปีเด้อสำหรับชุด ชามสไลด์หลังของรถออโต้ทุกรุ่นนะ1ปีนะครับควรที่จะถอดล้างอัดจาระบีใหม่นะครับเพราะว่าในห้องนี้ความร้อนสะสมสูงมากๆเลยนะครับคลิปนี้จบไว้เพียงเท่านี้สวัสดีทุกท่านครับ